สวัสดีครับ มื้อนี้เป็นวันจันทร์นะครับ ก็อยู่ที่ตลาดในบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬนะครับ พามาเบิ่งหม่องตั้งร้านนะครับผม ขายเป็นอาหารทะเลแห้งนะครับ ดีอย่างหนึ่งครับ วันจันทร์นี้เฮาได้หม่องประจำแล้วนะครับ ก็สิจอดรถติดกับร้านได้เลยนะครับ ลงของลงหยังก็จะง่ายกว่าวันอื่นนะครับ นี่ครับ ตรงตลาดชุมชนบึงโขงหลง อยู่ตรงลานโต้รุ่งคือเก่านะครับ แต่ว่าเปลี่ยนจุดนะครับผม พามาเบิ่งบรรยากาศ ตอนนี้ก็บ่าย 2 10 นาทีนะครับ ตั้งร้านเรียบร้อยแล้วนะครับ พวกกล่องพวกหยังเฮาก็เอาลงรถเครื่องหนึ่ง เอาไว้บนรถเครื่องหนึ่งนะครับ เป็นไอขึ้นนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นแดดนะครับผม แดดขึ้นไอจักหน่อย พื้นตลาดก็ฝนหัวก็หยุดนะครับ พอค่ำมาก็สิเต็มเบิดนะครับ นำร้านหม่องนี้ นี่ครับผม อย่างที่แนะนำพี่น้องที่มองหาอาชีพไปนะครับ ขายอาหารทะเลกะ อาหารทะเลแห้งกะอุปกรณ์น้อยนะครับผม มีกล่อง มีโต๊ะ มีฮ่ม แค่นี้เลยนะครับ อาจจะมีเป็นพัดลม ปลั๊กไฟนะครับ แล้วแต่พื้นที่เฮามีหม่องต่อก็ค่อยบ่ฮ้อนหลายนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงแลงนะครับ ลูกค้าก็เริ่มมาหลายแล้วครับผม นี่นะครับ สำหรับพี่น้องนะครับที่อยากเริ่มต้นนะครับก็บ่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ การขายของตลาดนัดนะครับ คลิปนี้ก็เป็นตลาดในนะครับ ตลาดประจำสัปดาห์ของอำเภอ บึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬนะครับผม นี่นะครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมสำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับ คลิปเกี่ยวกับ อาชีพนะครับ แบบเริ่มต้นนะครับผมแบบเริ่มต้นนะครับสำหรับมือใหม่นะครับที่ต้องการเปลี่ยนอาชีพนะครับ จากงานประจำจากงานในห้างจากงานโรงงานอหย่างซี้นะครับ เปลี่ยนมาเป็นค้าขายนะครับก็ติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับ จะอัปเดตให้เบิ่งนะครับ แต่ละอาชีพนะครับ ช่วงนี้ก็พยายามนะครับทยอยเฮ็ดคลิปออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ